สวัสดีครับ พบกับทีมงานไอ้หนุ่มสาบคาวนะครับ วันนี้ติดตามเซียนอ๊อฟนะครับ มาล่าหนูนะครับ ข้างฝั่งแม่น้ำอิงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่เตรียมกับดักมาด้วยนะครับแบบนี้นะครับ ไป เดี๋ยวติดตามเซียนอ๊อฟนะครับ ใส่กับดัก ตอนนี้ที่หนูตามน้าตามยังตามทุ่งน้ำไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับคนใส่เยอะนะครับ วันนี้เลยมาหาแถวแม่น้ำอิงนะครับ แม่น้ำอิงก็แห้งขนาดนักนะครับเนาะ นี่ขนาดนี้นะครับ แห้งแล้วนะครับ แม่น้ำใหญ่ขนาดนะครับ ยังแห้งนะครับ เดี๋ยวจะติดตามเซียนเอ็กมา จับป่ามือเปล่าอยู่นะครับ อ่ะไปรุ่นดูหมายเลยครับ เดี๋ยวจะ เซียนออฟใส่ 4-5 อันกันนะครับ แล้วก็จะแยกกันไปใส่นะครับ แต่คงจะไม่ได้ทายนะครับ ตอนที่ผมเขาใส่นะครับเพราะมัน กับดักเยอะอยู่นะครับ40 กว่าหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู บรรยากาศด้านหน้านะครับว่าเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวเขาจะพักจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็พักนี้ก่อนนี่ครับ เจอหมายใกล้นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ หมายนะครับ คุยหนูนะครับคุยใหญ่เลยนะครับ
ข้างใน
โอ้ด้านในก็คือนะครับยอดครับปลาแขมนะครับ โอ้โหดอก นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ใหม่ๆเลยครับพอขี้ครับ ขี้ยังใหญ่นะครับดอก โอ้ยังคึกครับ ด้านในก็มีครับหน้าวางแกบหญิงขนาดนะครับนี่นะครับ โอ้สุดยอด อ่ะเดี๋ยวจะใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะแยกกันไปใส่แล้วเนาะ เดี๋ยวเซียนออฟใส่สักหลังสองหลังเดี๋ยวก็จะแยกกันไปใส่นะครับ นี่นะครับกับดักเดี๋ยวเอาโม้ไม้นะครับ โม้ไม้เพื่อให้มันมาเหยียบนะครับ ตัวนี้นะครับ เหยียบนะครับข้าวโพดก็ใส่เป็นเม็ดเอานะครับเอามาใส่เยอะนะครับ ข้าวโพดก็เสียบ แบบนี้เลยนะครับ 4-5 เม็ดพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอา แกบนะครับ แกบผสม <coughs> ไข่เขียวนะครับ แล้วก็ เหล้านะครับ เพื่อเขาจะเอาวางนะครับ วางเป็นตัวล่อให้หนูมาเหยียบตัวนี้นะครับ เขาจะมาอาศัยมันกินนะครับเขาอาศัยแค่มันมาเหยียบพอนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววิธีใส่เขาจะ ไปดูกัน แหมกำนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตประมาณ 2-3 หลังพอนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเนาะว่ามันจะได้ก่อนครับ ผมก็ ลองครั้งแรกนะครับดูจากพี่ๆน้าๆใน YouTube มาเหมือนกันนะครับก็เลย ลองทำดูนะครับ
สันยิ้มผ้าเองเนาะ
เดี๋ยว ประมาณ5 เม็ดนะครับ ข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดที่ยังนุ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวไปรุ่นกันหน้างานนะครับผม นะครับสาธิตการใส่นะครับ นี่ เอาควัดหลุมสักน้อยนะครับทำเป็นหลุมนิดนึงนะครับ นี่เป็นปลาขุยมันครับข้างในมันหมดนะครับที่มันหากินนะครับมันจะเป็นต้องวาง ทางไว้อย่างไรครับถ้าหนูหากินแบบนี้มันไปเลยนะครับ นี่ครับ แก้วของเขานะครับที่เขาทำไว้ครับ ผสมไฟเขียวนะครับ เหมือนกับวางยิงนะครับเหมือนเขาวางยิงปืนนะครับแต่ว่าเขา หมานะครับเขามาใจตอนมาคืนเลยนะครับ ถ้ายิงมันอันตรายเนาะมันออกกล้องออกอย่างมันได้นะครับ เลย ครับอาศัยมันมาคุยเคียนะครับคุยเคียมันจะเหยียบตัวกลมๆเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะลั่นนะครับ เอามาไป แน่นๆครับ ไปเดี๋ยวอาศัยขออนุญาตนะครับ แยกกันไปใส่กันนะครับเนาะอันนี้สาธิตวิธีใส่แล้วนะครับเนาะ ไปแยกกันไปใส่นะครับแล้วก็มารุ่นกันตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตไปใส่กันนะครับเนอะ เพราะว่ากับฟันมันเยอะนะครับกับดักเยอะนะครับ รุ่นกันตอนกลางคืนนะครับเนอะเอาละครับรอบแรกนะครับ ตอนนี้รอบแรกก็จะไปกันแล้วนะครับเนาะ เขารุ่นเอา เพื่อที่เขาใจมาคืนนี่ย้ำมาคืนนี่มันใจอย่างนะครับเพื่อหนูน้อยหนูท้องขาวหนูหำมันเข้านะครับเลยว่าเขาต้อง ยามสักรอบสองรอบครับหนูใหญ่ได้มันได้มาว่ากันนะครับบางครั้งหนูมันออกดึกเนาะ อ่ะรุ่นครับ เซียนออฟเลยครับผมรอบแรกครับ ได้ห้องหลังแรก ทำงานก็ ขอมามีหนูน้อยมากวนก็โอเคแล้ว ยามตอนเจ้าของกำ
บรรยากาศเย็นมากเลย
หนาวขนาดนะครับ ได้ห้อง รอบแรก เหมือนเดิม
เหมือนเดิมยังไม่ทำงาน
นี่สองหลังเนี้ย
ลายพวกนั้น
เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ประมาณทุ่มกึ่งเนาะ ทุ่มกึ่งนะครับรอบแรกนะครับ ทุ่มครึ่ง เขามายามคือเขากลัวหนูน้อยเข้าก่อนนะครับ
ยังมาทำงาน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โอเครุ่นหลังต่อไปครับ
เดือนอา
เสียนว่าเดือนแจ้งนะครับเดือนนะครับเดือนแจ้งขนาดนั้นนะครับ เนี่ยครับเดือนนะครับ ถึงอาจจะมาออกนะครับอาจจะออกตอนใกล้แจ้งนะครับ รุ่นกันไปนะครับเนาะได้มันได้เดี๋ยวรุ่นกันตอนเจ้าผมกำนะครับ เสียนว่าเสียขาดครับตอนนี้ครับ มีไงเนาะ นี่ของคิงอะไรนี่ของคิงอะ
โอ้ยเจียขาดนี่
โอ้เสียขาดเลยครับ
เดี๋ยวเราหาก่อนเนาะ
เอาละ แล้วนี่หลังของหาเนาะ
มีอะไรบ้าง
โอ้ครับเสียขาดครับ เอาละ
แต่ลูกเราหลังไรมั้งไงรถให้
เดี๋ยวพอของกู
ไว้บอกไก่ได้อี
โอ้ย อันนี้ยังอยู่นะครับ แต่ของเซียนอ๊อฟขาดครับ เชือกหาย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหากันนะครับเนอะ ครับ เป็นว่ากับดักหายนะครับ หาไม่เจอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาหาใหม่นะครับ <laughs> เซียนอ๊อฟหากับดักบ่เจอนะครับ หายนะครับ ลุ้นหลังต่อไปครับผม อ่ะ ถ่ายมาหลายหลังแล้วนะครับ ก็บ่ได้นะครับ นี่ก็หลังสุดท้ายนะครับ เรามาทำงานกันนะครับ ดีอยู่นะครับ ตี้หนูน้อยมันบ่มายุ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ หนูน้อยจะบ่มากวนนะครับ เป็นว่าเดี๋ยวลุ้นกันตอนเจ๊านะครับ ตอนพรุ่งนี้เช้านะครับ เรามาค่ำก็ถือว่าบ่ได้หนูสักตัวนะครับ ตอนนี้มันก็เช้าอยู่เนาะ อาจจะได้ก็ลุ้นกันตอนเจ๊านะครับ เดี๋ยวไปจ้วยเซียนอ๊อฟหากับดักตี้หายกันนะครับเนอะ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเจอตี้กับดักตี้เซียนอ๊อฟก็เดี๋ยวก็จะถ่ายให้นะครับเนอะ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ จะได้ถ้ามันได้จะได้ก็เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับเนอะ เอาละครับ ตอนนี้ถึงเวลาตอนเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเขาอยู่ตี้ปางควายนะครับ ตี้เลี้ยงควายของชาวบ้านนะครับ ทีแรกว่าจะกลับกันนะครับ ยามรอบกลางคืนแล้วก็ว่าจะกลับ สุดท้ายเมานะครับ เมากลับบ่ได้นะครับ สุดท้ายจะเป็นต้องนอนนี่นะครับ พอดีเป็นคนรู้จักกันนะครับเนาะ เปิ้นก็บอกให้นอนนี่เลยนะ ก็เลยนอนนี่นะครับ ตอนนี้เรารอเซียนอ๊อฟอยู่นะครับ เซียนอ๊อฟกำลังไปยามของตัวเองอยู่นะครับ ตี้ใส่ไว้คนเดียวนะครับ ตอนตี้อันนั้นนะครับ ตี้ผมเขาใส่อยู่ปู๊นนะครับ ปู๊นนะครับ ฝั่งน้ำอิงนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับเนาะ เดี๋ยวรอเซียนอ๊อฟกันนะครับ กี้ตี้พักอยู่นะครับ เซียนอ๊อฟตะโกนมานะครับว่า มีติดนี่ตั๋วนี่นะครับ เลยมาดูนะครับ เห็นนะ โอ้ ตังยากขนาด
โอเคแล้ว
นี่ใส่กับฟันนะครับ โอ้ ดอก โอ้ นี่ขี้ไม้เนาะ
แต่เนี่ย ถูกนี่ตั๋วละ อันนี้บ่ใจ้ขี้ ตั๋วนี้มีหลายตั๋ว
มีหลายตั๋วเนาะ
มีหลายตั๋ว
นี่นะ โอ้ เบ็ดตม
เอานี่ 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 อันนี้แหมตั๋วนะ
โอ้ ดอก ขี้ใหม่ๆ อยู่นะครับ
แต่ถูกหลังเพ่ นี่ ถูกหลังเพ่ พอนี่
ดึงมา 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 โอ้ ดักไปหมดนะครับ เซียนอ๊อฟนะครับ โอ้ โอ้ ตั๋วใหญ่อยู่เด้อ บ่ใจ้น้อยนะครับ โอ้ โอ้ สุดยอดอยู่ครับผม โอ้ นี่ขนาดยังบ่ได้ไปยามตี้ตังปู๊นเลยนะครับ ตี้ใส่กั๋นนะครับ นี่เซียนอ๊อฟใส่คนเดียวตะวานะครับ อ่ะ เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปครับ เอาขี้เนาะ
อันนี้
โอ้ ขี้ใหม่ๆ นะครับ
มันจะมีตั๋วเดียวนะ
โอ้ นี่ก็แม่นนะ แต่บ่ติดเนาะนี่เนาะ
โอ้ เนี่ย ใส่ไปหมดอะ
อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนะครับ เริ่มยามหลังแรกแล้วครับ
พอแล้วออกอะ
ฮะ
ออกนี่แน่
ไหน
คุณบอยน่ะ
เออ เนาะ ออกนี่นะครับ ขี้เนาะ ทำงานก่อน นี่ใส่ยางนะสองอันเนาะ ฮะ ใส่สองอันเนาะ สองอันนะครับ เออ บ่ทำงานนะครับ เอ๊ะ ไปทางใดหาเนาะ ตรงนี้ไม่ทำงาน ได้ทำงานเหรอ
ไม่ทำงาน
ไม่ทำงานครับ ลุ้นหลังต่อไปครับผม หลังนี้ก็บ่ทำงานนะครับ ขี้วางขนาดนะครับ ยามมันขนาดนะครับ มันต้องเจอเผา เจอปืนอีแก๊ป <laughs> ฮู้เรื่อง ตัว แย่เลยครับ แย่เลยครับ หนูฉลาดแกนะครับ มาเข้าหาแกบเลยนะครับ มาเข้าหาอาหารเลยนะครับ อ่ะ ลุ้นหลังต่อไป
สงสัยมันอยากกินเผา
สงสัยต้องใจ๊ไม้ต๋ายแล้วครับ
ขันสุดท้าย เจอขันสุดท้ายแล้ว ฮู้เรื่อง
ลุ้นกั๋นหลังต่อไปครับ ตัวนี้ก็ยามเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ กับดักประมาณ 25 หลังเนาะ 25 หลังนะครับ บ่ได้หนูสักตั๋วนะครับ แสดงว่าสูตรนี่เหยื่อไผ่เขียวกับลำนี่ใจ๊กับหนูเชียงรายบ่ได้นะครับ ฉลาดเกินนะครับ เอาเป๋นว่าเดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่นะครับเนาะ
มาใค่กิ๋นเผา
แก้มือแบบวางแกบยิงก่อนครับ แต่อาจจะบ่มีก๋านถ่ายทำนะครับเนาะ สรุปว่าวันนี้ได้ตั๋วเดียวเนาะ ติดกับฟ้าผ่าเนาะ ตั๋วเดียวนะครับ
ฟ้าผ่า
จะใดก็ เดี๋ยวขอตั๋วแก้มือใหม่นะครับ จะใดขอฝากปี้ๆ น้าๆ หื้อเป๋น หื้อกำลังใจ๋ตวยนะครับเนอะ ว่าวันนี้บ่มีผลงานหื้อน้าๆ ได้ผ่อนักนะครับ ได้หนูตั๋วเดียวนะครับ
มันเดือนแจ้งตวยเนาะ
เออ เดือนก็ออกตวย แต่ว่าหนูมีแน่นอนเนาะ
หนู 100%
หนูมีแน่ แล้วเพราะว่าขี้ยังก็ใหม่อยู่นะครับ แต่มันบ่ได้ มันบ่ฮู้มันเป๋นเพราะอะหยังนะครับ หรือว่าสูตรนี้ทำบ่เป๋นนะครับ ลองผ่อนะครับ จะใดฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับเนอะ เพื่อหื้อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทีมงานไอ้หนุ่มสาบคาวนี่จะได้ทำคลิปหื้อปี้ๆ น้าๆ ได้ชมกั๋นต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ทีมงานไอ้หนุ่มสาบคาว ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ราตรีสวัสดิ์
เฮ้ย เย้ เย้
เจอกั๋นใหม่ EP หน้าครับผม